ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้ผม จะพาทุกท่าน ไปออกซอย วัดสังกระจาย ตอนนี้ณตอนนี้เราอยู่ถนน เพชรเกษม ตรงสะพานนวจำเนียรนะครับ ซอยเพชรเกษมสองนะครับ ซอยโรงเรียนฤทธิณรงค์รอนนะครับ ซอยนี้สามารถ ไปออกซอยวัดสังกระจายได้นะครับในกรณีที่เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ในกรณีที่คุณจะเข้าซอยวัดสังกระจายซอยสี่แล้วคุณขับเลยมา ซอยนี้ สามารถ ไป ซอยวัดสังกระจายได้ครับแต่เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ไม่ต้องกลับไปอ้อม ที่แยกท่าพระอีกรอบหนึ่งนะครับ ซอยนี้สามารถทะลุ วัดซอยวัดสังกระจายได้เลยนะครับ โดยที่คุณ ไม่ต้องไปอ้อมที่ท่าพระแต่ว่าซอยนี้ ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ก็จะเล็กประมาณสัก สิบกว่าเมตรนะครับซอยเล็กๆถ้ารถฝั่งนู้นมาเราก็รอให้รถฝั่งนั้นมาก่อนนะครับ ครับโรงเรียนฤทธิณรงค์รอนนะครับซอยข้างๆโรงเรียนนะครับ ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับ ครับ ครับพอดีรถสวนมาพอดี แต่ใช้เป็นทางลัดได้ครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> พอดีจังหวะพี่เขาใจดี ยอมถอยให้เราไปก่อนแต่ถ้าเป็นปกตินี่ต้อง ต้องดูว่าฝั่งฝั่งไหนใกล้กว่ากันนะครับ แต่ใช้เป็นทางลัด ขอบคุณมากเลยครับ ครับซอยนี้ก็ต้องแบบ ถ้อยทีถ้อยถ้อยอาศัยกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหตุการณ์ของจริงแต่ว่า คือมันจะค่อนข้างเล็กแต่ว่ามันใช้เป็นทางลัดได้ดีมากเลย แต่เหตุการณ์อย่างนี้จะเจอไม่บ่อยนะครับถ้าฝั่งนู้นบีบแตรมาเราก็อย่าอย่าได้เข้าไปแต่ถ้าเราจะเข้าไปเราก็บีบแตรก่อน นะครับ ครับ กำลังจะออกซอย วัดสังกระจาย ประมาณกลางซอยนะครับ ใช้เป็นทางลัดนะครับซอยนี้ ครับเรามาโผล่ กลางซอยวัดสังกระจายนะครับ ครับ จบคลิปแล้วนะครับ มาออก ซอย ซอยสี่แยกสิบสอง ครับจบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ